โอเคทุกคนนะครับผมก็กลับมาแล้วนะครับผมสำหรับ XM8 Evo นะครับผมผู้พิทักษ์โชคชะตานะครับผมก็เนี่ยครับ damage นะครับผมอย่าง damage อย่างแรงนะครับผมแรงได้อีกเมื่อยิงจากที่สูงนะครับผม หลังอัปเกรดปืนเลเวล6นะครับผมกิจกรรมนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 30 เมษายนนะครับอยู่เดือนหนึ่งอ่ะ นะครับผมก็ จะมาแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose with
โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Slave TV เช่นเคยนะผมก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะทุกคนสำหรับนี่ครับผมวันนี้นะผมมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะผมเป็นของเก่านะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ ทุกคนเคยเห็นกันแล้วแหละและทุกคนก็แบบอยากให้กลับมาอีกนะครับผมซึ่งเป็นปืนอัพเวลนั่นเองครับผม XM8 อัพเวลนั่นเองนะครับเหมือนที่เปิดต้นคลิปไปนี่ครับผมดูนะก็สำหรับวันนี้มันมาแบบไหนนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในงานทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยนะครับทุกคนไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมก็สำหรับนี่ครับผมใครที่ยังไม่ได้เติมเงินนะครับผมครบ199ก็รับระเบิดฟรีนะผมก็อย่าลืมนะครับมาเติมกันนะถึงอะไรเนี่ย เติมกันได้30นี้ถึง6ถึงวันที่6เมษายนนะครับผมก็ อยู่6วันนะผมก็ไปเติมกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เติมครบรับชักโครกทองคำ 2,599 เพชร What the fuck อ๋อ ก็คือเติมไม่ครบไอ้นั่น โอ้โหชิดเก้เท่เหมือนกันนะเอาจริง ก็เท่เหมือนกันนะ2,599ก็คือ ทั้งเดือนนะทุกคน อันนี้ก็เป็น พาร์ทนะทุกคน โอเคก็ทีนี้ผมจะเป็น M8 นะครับผม Evo นะครับผมก็อัพเวลปืน M8 อัพเวลนะครับทุกคนก็อยู่ในวันที่1เมษายนถึง30เมษายนนะครับผมอยู่1เดือนเลยนะครับใครที่แบบกลัวไม่ทันก็รอ ก็แบบ ทันอะยังไงก็ทันอะง่ายเลยนะครับผมโอเคสำหรับนี่ครับผม สำหรับ M8 วันนี้นะผมก็จะมาในแบบตู้สุ่ม8ทีเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับใครที่แบบพลาดนะครับผมก็ พลาดอ่ะ โอเคทุกคนครับผมก็เอาออก2อย่างนะครับ ก็คือเฮ้ยเอาอันนี้ออกอันนี้ออกนะครับ เริ่มต้นอยู่9เพชรเนาะโอเค9เพชรนะครับทุกคน ก็มาดูกันดีกว่าครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โคตรที่จะจัดนะครับ ไปครับ เริ่มต้นที่9เพชรครับ ตอนนี้พี่มีเท่าไหร่พี่มีอยู่4,789นะครับ เครื่องคิดเลขอยู่ไหน นี่ครับผม 4,789 นี่ครับ โอเคครับผม หมุนครั้งแรก9เพชรครับ ก็คือถ้าเกิดไอเดียออกก็คือแบบ อันอื่นพี่ไม่เอาเลยนะ โอ้โห นี่ไง ร้านนี้ออกเนี่ย แค่นั้นแหละทุกคน 19เพชรครับผม ไปครับ ครับ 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 โอเค แม่เปิด โอเค ไป อันนี้มันก็ไปกดต้องกดถาม อุ้ยเลย ไปนิดเดียวครับทุกคนนะ อุ้ย ไป 99เพชรครับ หวังว่า ก็เลยเหมือนกันนะครับทุกคน นะ ครับ ครับ โอเค อันนี้เป็นกล่องนะครับ กล่องที่เปิดนะครับ ไปครับ ครับ โอเค 399นะครับ โอเค ถือว่าหมดตู้ โอเคครับผมเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับนี้ครับผม XM8 Destiny Guardian นะครับทุกคนนะอาวุธทรงพลังที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับผมมี stack นะครับผมที่อัพเลเวล6นะครับผมจะปลดล็อกนะครับ ability นะครับผมในการยิงจากที่สูงจะเพิ่ม damage นะครับ ก็ ค่อนข้างโกงอยู่นะ เอาจริงๆนะครับ โอเค มา เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ ก็นี่ครับผม อันนี้จะเป็น M8 ตอน M8 คือพี่มีอันนี้อยู่แล้วนะทุกคนพี่มีเป็นอัตรายิง2นะครับ แล้วก็ลดความเร็ว reload นะครับ เป็นแม่นยำ1นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ดีนะเอาจริงตัวนี้ก็ดีอยู่นะครับ เน้นอัตรายิงเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเน้นเป็นอันนี้ครับ ตัวนี้จะเน้นเป็น เขาเรียกว่าเน้นเป็นอะไร เน้นเป็น damage นะครับ damage 2เนาะแต่อันนี้มันจะเป็น damage 1อยู่ครับไป เดี๋ยวไปดูกันครับทุกคน ไป ก็นะครับผมจะมีอัปเดตนี่มีอัปเกรดปืนด้วยนะครับทุกคน มีอัปเกรดปืนนะครับ เป็น XM8 นะครับ ไปที่หน้ากิจกรรมนี้ ซึ่งพี่มีที่มันอัพอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นคะแนนช่วยทุกคน ไปเลื่อนนะครับผม แล้วขอเลื่อนเลยนะครับผมก็อันนี้จะเป็น น่าจะ1ไป2ก็น่าจะมี สถานะนะครับ เวลาตอนที่เรายิงศัตรูตายนะครับ แถบชื่อสังหารนะครับ เนสมอรี่นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น จาก2ไป3นะครับ จาก1ไป2จาก2ไป3 2ไป3นะครับผมจะได้โมเดลใหม่เฉยๆนะครับ ได้โมเดลใหม่เฉยๆเนาะ ก็เปิด กดเข้าไปเพิ่ม ต้องใช้ส่วนลดนะครับผม30นะครับ30ไม่ใช่ดิต้องไอ้นี่นะครับทุกคน จะต้อง เพิ่มไป เราต้องเพิ่มไป คูปองหมดวอเตอร์อ๋อ นี่ครับโอเค400เพชรครับผม ใช้คูปองครับ กดเลื่อนไปเลยครับทุกวันนี้ นี่เนี่ย ได้มาอีกแล้วครับ ทำนี้เลยนะครับแล้วก็เลเวล4ครับเลเวล4เป็น180โอ้ my god ก็ เลเวล4ก็จะปลดล็อกนะครับผมปลดล็อก damage นะครับบอดี้มีบวก2อัตรายิงบวก1แล้วก็ความเร็ว reload แล้วก็ reload นะครับ เลเวล5ก็จะเพิ่มเป็นเอฟเฟกต์ยิงเอฟเฟกต์สังหารนะครับนี่ เลเวล6เป็นปลดล็อก ability ครับ แล้วก็ปลดล็อกรูปทรงด้วยนะครับ ก็จะเท่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือจุดโจมจากที่พื้นที่สูงกว่าเพื่อทำความ damage เพิ่มเติม แล้วก็อันสุดท้ายนะผมจะมีท่าทาง พิเศษคืออันนี้เลยครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ นะครับอัพเต็มนะครับผมก็ จะได้ท่าสวยๆแล้วก็ปืนเท่ๆ แบบนี้นะครับทุกคนนะ โอเค ก็ไหนพี่หมดไปเท่าไหร่ พี่หมดไปเท่าไหร่สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ หมดไปนะครับ2867หมดไป1922หรอ อ๋อ <coughs> พี่อัพด้วย พี่ได้หมด1922นะครับอัพไปเลเวล3นะครับแต่ตู้มันอยู่ที่เท่าไหร่เอง ตู้มันอยู่ที่ อันนี้เองนะทุกคน ไม่เท่าไหร่นะครับตู้นะครับสำหรับตู้ ก็1,582เพชรนะครับสำหรับตู้เนาะ ตามนั้นนะครับ ก็รับอันนี้ได้นะครับ แล้วก็ รับอันนี้ได้ แล้วก็นี่มีกระเป๋าให้ด้วยโคตรเท่ทุกคน โคตรเท่นะครับ โอเคก็ สำหรับวันนี้นะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ผมก็อย่างนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วยนะครับ ก็อยู่ประมาณ1 เดือนเลยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันครับผม